รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
สวัสดีค่ะ เรอิสริยะพิชัย มิสไทยแลนด์เวิลด์ผู้ดำเนินรายการค่ะ ก็พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพุธเวลา 14:30 น.ถึง 15 น.นะคะ ขณะนี้เรอยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
จ้าเจริญพรจ้า
หลวงตาคะ รายการเส้นทางเศรษฐีเนี่ยมีเป็นประจำทุกวันพุธแล้วก็มีแฟน ประจำติดตามอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ บางท่านนะคะเพิ่งจะรับชมในวันนี้ค่ะ อยากจะขออนุญาตหลวงตาช่วย เล่าประวัติความเป็นมาของอุโบสถหลังนี้ค่ะสำหรับผู้ที่เพิ่งติดตามรายการค่ะหลวงตา
เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนอุโบสถหลังนี้นะหลังที่อยู่ขณะนี้ที่โยมรับชมรับฟังรายการที่มิสไทยแลนด์ได้สอบถามว่าอุโบสถหลังนี้มีประวัติมีความเป็นมาอย่างไร ญาติโยมท่านสาธุชน <coughs> อาจจะรับชมรับฟังรายการนี้แล้วอาจจะยังไม่ทราบว่าอุโบสถหลังนี้เป็นอุโบสถที่สร้างมาเป็นเวลาช้านาน มีอายุยืนยาวมาได้ถึง280กว่าปี81ปีแล้วแล้วก็ เป็นอุโบสถที่เล็ก ต้องอาจจะบอกว่าเล็กที่สุดในกรุงเทพมหานครก็ว่าได้เจริญพร
ค่ะ แบบนี้หลวงตาเลยมีการสร้างอุโบสถหลังใหม่เพื่อใช้งานได้สะดวกขึ้นใช่ไหมคะ
เจริญพรที่สร้างอุโบสถหลังใหม่นี่ก็เนื่องจากว่า หนึ่งอุโบสถหลังเนี้ยเล็กและคับแคบ แล้วก็พระสงฆ์สมณเณรวัดหัวกระบือเนี่ยในเทศกาลพรรษาก็จะมีมากถึง 8-90 รูปถึง100 กว่ารูปเวลาลงทั้งกรรมในอุโบสถจะต้องนั่งติดผนังทั้งล้อมพระประธานและยืดไปถึงนู่นด้านหน้าอุโบสถก็เป็นอุโบสถที่เล็กและคับแคบมากทุกวันโยมก็จะมากราบมาไหว้อธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถนี้ วันอาทิตย์ไม่สามารถจะรับงานบวชนาคได้ที่นี่ก็จำเป็นจึงต้องปรึกษาหารือกันว่า เราควรจะสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆแทนอุโบสถหลังเดิมก็จึงได้กำหนดว่า ได้สร้างอุโบสถตรงบริเวณด้านทิศเหนือขวามือหลวงตาเนี่ยไว้แทนอุโบสถหลังนี้ แล้วก็มีเนื้อที่เฉพาะตัวอาคารนะก็400 ตารางวาคือ1 ไร่เป็นอุโบสถ3 ชั้นอาจจะนับได้ว่าเป็นอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครหลังหนึ่งก็ว่าได้เจริญพร
ค่ะก็ตอนนี้ก็ใช้งานไปด้วยใช่ไหมคะแล้วก็สร้างไปด้วยใช่ไหมคะ
เจริญพรอุโบสถหลังนี้ สร้างไปใช้งานไปใช้เป็นทั้งที่เก็บวัสดุสิ่งของสิ่งก่อสร้างและสิ่งของที่สำคัญก็เอาไว้ชั้นล่างอุโบสถหลังนี้มีห้องใต้ดินก็ชั้นที่หนึ่งก็เป็นเหมือนกับศาลาปฏิบัติธรรมศาลาทำบุญไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเลือกเป็นที่ประชุม ของหน่วยงานหน่วยราชการทางของเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตของกรมตำรวจของรัฐบาลอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะมาใช้สถานที่นี้เป็นสถานที่ประชุมเจริญพร
หลวงตาคะหลายๆท่านนะคะอยากมาไถ่ชีวิตโคกระบือที่วัดหัวกระบือนะคะแต่ว่าเวลาเขามาไถ่ชีวิตเนี่ยเขาต้องสวดมนต์หรือว่าเขาต้องอธิษฐานจิตอย่างไรคะหลวงตา
เจริญพร สำหรับญาติโยมท่านสาธุชนที่บางคนก็บอกว่าเนี่ยฉัน มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมีเคราะห์กรรมทำอะไรก็ไม่ประสบสำเร็จมีอุปสรรคก็ใคร่ที่จะเดินทางมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือณวัดกระบือแห่งนี้เป็นการสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเรา และก่อนที่จะถวายก็จะมีพิธีกล่าวคำถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์แล้วก็จะประกอบพิธีกรวดน้ำอธิษฐานจิตแผ่บุญกุศลนี้ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาและทวยเทพเทวาสิ่งทั้งหลายที่แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองรักษาตัวเราแล้วก็ อธิษฐานขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บในสังขารร่างกายสูญสลายหายไปแล้วก็เป็นไปได้หลายๆท่านอยู่ในโรงพยาบาลลูกเต้าเหล่าหลานอธิษฐานแล้ว ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือให้โรคภัยไข้เจ็บหายได้เจริญพร
หลวงตาคะแล้วก็การทำบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินมากเงินน้อยก็ได้บุญเหมือนกันไหมคะหลวงตา
เจริญพรบางคนเนี่ยทำบุญเพียงเล็กน้อยแต่ได้บุญมากก็มีเพราะทำด้วยจิตบริสุทธิ์เงินที่หาได้มานั้นได้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็อธิษฐานจิตเอาไปทำบุญก็ได้กุศลแล้วกุศลเนี่ยได้เต็มที่ส่วนบางคนนั้น ทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของที่ได้มาเนี่ยด้วยการทุจริตไม่ถูกต้องตามทำนองคองธรรม เอามาทำบุญก็ได้บุญด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าเป็นบุญที่เขาเรียก มีความด่างพร้อยได้ผลไม่สมบูรณ์เต็มที่นักเจริญพร
หลวงตาคะอย่างคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านมากราบหลวงพ่อโตที่อุโบสถแล้วเนี่ย บริเวณด้านนอกยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่พวกเราสักการะบูชาให้กราบไหว้อีกเยอะเลยใช่ไหมคะหลวงตามีอะไรบ้างคะ
เจริญพร พิธีกรถามอย่างนี้ก็ดีละบางคนไม่ทราบมาแล้วไม่ทราบว่ามาถึงแค่วัดหัวกระบือแล้วก็มากราบหลวงพ่อโตแล้วก็กลับ โยมมากราบหลวงพ่อโตเป็นพระประธานในอุโบสถที่มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังมีบริเวณสวนสวรรค์ลานบุญบริเวณนั้นจะมีองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จที่สวนสวรรค์ลานบุญมีองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ แล้วเทพมากมายหลายองค์ด้วยกันนะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าอุโบสถก็ยังมีมณฑลพิธี องค์ท้าวเวสสุวรรณ ทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ โยมมากราบและก็ประสาทประสิทธิ์พรให้โยมได้โชคได้ลาภกันมากมายทุกวาระทุกเวลานะทั้งขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้ง ขอโชคขอลาภหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จเนี่ยก็แล้วก็ยังมีอะไรตลาดนัดตลาดน้ำโยมมาที่วัดหัวกระบือแล้วโยมมีตลาดสินค้าราคาถูก เป็นสินค้าปลอดสารพิษเพราะว่าเป็นสินค้าที่โยมปลูกเอง เหลือกินเหลือใช้แล้วก็เอานำมาค้าขายแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันก็เนี่ยมาทุกวันมีสินค้าราคาถูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็การไถ่ชีวิตโคกระบือที่บริเวณข้างๆอุโบสถและยังมีอุทยานวังมัจฉาวังปลาบึกตัวใหญ่ๆใหญ่มากน้ำหนักเป็น100 กิโลแล้วก็ขณะนี้ก็กำลังปรับปรุงพื้นที่บริเวณด้านหลังอุโบสถเรียกทางตะวันตก ปรับปรุงพื้นที่จะมีร้านสวัสดิการของวัดเขาเรียกร้านสวัสดิการมารวยวัดหัวกระบือแล้วก็พอดีได้รับการอนุเคราะห์จากบริษัท โลตัสผู้จัดการบอกว่าถ้าหลวงตาจะเปิดอย่างนี้ บริษัทโลตัสจะส่งสินค้าให้แล้วก็ให้เครดิตจึงได้ปรับปรุงพื้นที่บริเวณด้านหลังขณะนี้กำลังปรับปรุงอยู่เขาเรียกลานสวัสดิการของวัดเป็นสินค้าที่ราคาต่ำกว่าตลาดก็เป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติโยมท่านสาธุชนนะที่มากราบหลวงพ่อโตแล้วก็มาซื้อสินค้าราคาถูกของสวัสดิการของวัดหัวกระบือด้วยเจริญพร
ค่ะหลวงตาคะช่วงนี้ก็คิดว่าวัดหัวกระบือก็ยังเข้มงวดเหมือนเดิมในเรื่องของโควิดไหมคะหลวงตา
เจริญพรที่นี่ก็โยมที่นี่ก็โยมมาได้ตลอดกาลตลอดเวลาเพราะอะไร ที่นี่เราจะมีฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นประจำช่วงเย็นพอโยมปิดอุโบสถแล้วก็จะฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วก็จะมีเครื่องเช็คอุณหภูมิมีน้ำยาอะไรเจลล้างมือโยมไม่มีแมสมาก็สวมแมสแล้วก็ไม่มีปรากฏว่า โยมมากราบหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วติดโควิดกลับไปไม่มีเพราะอะไรมีหลวงพ่อโตหมอยาหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์นะก็ขจัดปัดเป่า เชื้อไวรัสโควิดจะเป็นไวรัสโควิดชนิดใดก็ตาม ไม่สามารถจะมากล้ำกายทำร้ายญาติโยมท่านสาธุชนที่มากราบ นมัสการปิดทองหลวงพ่อโตได้เจริญพร
หลวงตาคะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านอยากทราบว่าวัดหัวกระบืออยู่ช่วงไหนของกรุงเทพคะหลวงตา
เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนวัดหัวกระบือเนี่ย จะบอกว่าอยู่ไกลปืนเที่ยงก็อาจจะว่าได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไกลปืนเที่ยงแล้วเพราะว่าขณะนี้ปัจจุบันนี้วัดหัวกระบืออยู่สถานที่ที่เจริญพอสมควรเพราะว่าถนนบางขุนเทียนชายทะเลเนี่ยแหล่งอาหารซีฟู้ดบางขุนเทียนชายทะเลแล้วก็จุดสังเกตง่ายๆก็มาเข้าถนนพระรามสองมาถนนพระรามสองแล้วก็เลี้ยวเข้าถนนบางขุนเทียนชายทะเลซอยเทียนทะเล19ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็ปักหมุดง่ายโยมเดี๋ยวนี้ ปักหมุดมาที่วัดหัวกระบือ นะวัดหัวกระบือมีวัดเดียว ในประเทศไทยไม่ซ้ำกับวัดใดๆทั้งหมดใน70 กว่าจังหวัดเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยคือวัดหัวกระบือ
หลวงตาคะช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ขอให้หลวงตาให้พรกับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะหลวงตา
เจริญพร ก็ญาติโยมท่านสาธุชนวันนี้รายการเส้นทางเศรษฐีซึ่งมีพิธีกรมิตรไทยแลนด์เวิลด์ได้ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรไต่ถามถึงเรื่อง การดำเนินการของวัดหัวกระบือ มาก็วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาแล้วในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อม มิตรไทยแลนด์เวิลด์ทีมการช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสบกงหลวงพ่อโตหมอยาท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก กล่าวขอกราบพัฒนาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมี พระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอญาติโยมทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร 0875005800
10 นิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย 10 นิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณพี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับทางวัดหัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมด3 ชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝันเพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์
ตอนนี้ได้ลงเสาเข็มเอาไว้ ยังขาดปัจจัยสร้างโบสถ์ให้ยืนยงหลวงพ่อขอแจ้งความประสงค์เพราะมีเจตจำนงสร้างให้เสร็จเสียท
วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนาเพราะได้สร้างมา276
ี
ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2281นะสี ก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทธม วันนี้จะสร้างโบสถ์อีกนะโยมจะต้องสะสมมาเงิน ทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี้
บุญเหลือล้น กุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาภัยร้ายนานา ไม่มาเราลือพิธีแก้ปีชงที่ชาวพุทธเชื่อถือ วัดหัวกระบือมีมากมายประการ
ซื้อที่ดินขยายเขตวัดด้วยนะทั้งหล่อพระสร้างพระ ถวายสังฆทานโรงเรียนวัดหัวกระบือ ก็ต้องการเพื่อลูกเพื่อหลานได้เล่าเรียนศึกษา
ทำพิธีบังสกุล นอนในโลงศพ ท่านจะได้พบความสุขในชีวาการงานราบรื่นร่ำรวยเงินตราไรสิ้นโรคาชั่วอายุนา
วัดหัวกระบือบางท่านสงสัย ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าไต่ถามอยู่ซอยเทียนทะเล19แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทม.
หลวงพ่อวิบูลย์เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มา36 ปีก็นานแล้วหนอ ท่านเฝ้าพัฒนา ไม่มีย่อท้อก็เสริมเติมต่อญาติโยมรู้ด
รางวัลีเกียรติยศละมากมายเหลือล้ำคนดีสีสยามรักอินนรีระฆังทองตาช่างทองนาคราชด้วยสีเป็นสิ่งการันตีความดีผ่านมา
อีกหลายรางวัลที่ท่านได้รับ ผู้คนต่างนับถือเลื่อมใสศรัทธาพระผู้ใจบุญพระผู้เมตตาพระนักพัฒนาเรื่องชื่อลือไกล
เชิญสาธุชนทุกคนอีกทีมาสร้างบารมีสร้างโบสถ์ไม้สักกันไว้ บ้านอยู่ไกลจะมาเองก็ได้ถ้าบ้านอยู่ไกลก็โอนเข้าบัญช
ธนาคารกรุงเทพสาขาพระราม2เลขบัญชีพี่น้องจำกันไว้ให้ดี
ี
22845
16199 เลขนี้ไทยพาณิชย์ก็มีสาขาบางขุนเท
หมายเลข 2602023456 ที่ได้เตรียมพกบอกและกราบเรียนหรือจะโทรโดยตรงเบอร์ไม่เคยเปลี่ยนหรือจะโทรกราบเรียนถามหลวงพ่อวิบูลย์
ียน 024150532 คือเบอร์วัดนะพี่น้องท่านผู้ใจบุญ เบอร์มือถือ 0875005800 หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันขออนุโมทนา